เอาเปิดจิบมาพันอ้าปากคงๆเอามาใกล้ปากแม่เฒ่าละกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สาวบ้านป่าซะนี่บ้านป่าสาวบ้านนาโอ๊ยพี่น้องเอ้ย
เลย
โพดโพ
สบายดีพี่น้อง
ผู้เอาลูกเอาหลานมานำกูเลยว่าสิติดต่อผู้บ่าวให้เพราะว่าอุ้มหลานเขาสิว่าลูกและไอ้เน่ามึง
บ่ได้เจ๊
อุ้ยอิหยังนะอุ้ยบ่อวยปะดอก <laughs> มันมีอิหยังข้างหลังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอวยไปละ
ข้าวกินข้าว
เฮ้ยแม่เทนอุ้ยอีเสี่ยวอุ้ยนี่นะหน้าตาอีเสี่ยวค่ะพี่น้อง ไปอยู่พุ่นแน่บ่เห็นนี่เน่ามึง
เจ๊ให้ยับเข้าใกล้
กูก่อนยังเจ๊มึงรีบมากูเนี่ย
เสี่ยวข่อยอันนี้พี่น้องเอ้ย
อันนั้นมาให้เอื้อยแน่
อีเสี่ยวเก้าลาวบ้านน้องแตะมางาน
นี่นี่นี่นะ
มานะมางานดองน้องทรายเพิ่น
ทำไมสวยแบบนี้ ก่อน
โอ้ก
สบายูดี
เห็นแต่หัวโผล่ขึ้นมาอย่าเด้ออย่าเด้อ มางานดองนี่ได้เจ้าบ่าวกับพี่น้องเสือนั่นแหละน้องน้องทรายของอีเสี่ยวฮาตะกี้แหละอีเสี่ยวเก้าเหลา บ้านน้องแตะพี่น้อง
เอาแก๊สมาได้เด้อถ้วยหนึ่งเด้อ
แย่เปิดเลยแม่ แย่เปิดเท่าไหร่
มึงน่าสิกินนะ อ่ะ ให้สิให้อ่า เฮาก็สิกินต่อกับพี่น้องเอ้ย หาก็กินแต่ข้าวหนึ่ง
เด้อพี่น้อง
หาตากล้องบ่เห็นพี่น้องเอ้ยสาวจ่อยก็อยู่ทางในพุ่นแหละพี่น้อง พูดมองเห็ดกิน
เอาให้เลยเด้อเลยน้ำมัน
นั่งกินแคมทางพี่น้องพู
จอมาเลยนะมา
แคมหนทาง
นี่นี่ เอาลงถ้วยได้แกงอ่ะ
กินไหมลูกอ่ะ
พามหับแขกบ่พาม
กับต้นน้ำ
สงสัย เอ้าแนมหาพูน
กับข้าวข้าวมาอีกถุงหนึ่ง
แนมหาตากล้องจะไปทางไหนล่ะบัดนี้บ่บ่สู้
ตะกล้องหาย
ตากล้องหายเรียบร้อยเอากินซะนะตากล้องหายเลย
ตากล้องยังไปตาบู
แม่น้องเทนน่ะเบิดลาบไปแล้วถ้วยหนึ่งเสื้อกำลังสิไปขวดหนึ่งแม่น้องเทนอย่าเด้ออย่าเด้อกลับเที่ยงบ่ถึกเด้อ
บ่ได้เอาเรามากับพนักเอา
เอาติงเอาทิ้ง เฮาก็สิพาไปพุ่นแล้วพุ่น
เจ๊ต้องรับผิดชอบ
สองเก้าเก้าเว้ย
สองเก้าเก้าโลดพอน้องเทนเจ้าอย่าเด้อพอน้องเทน
น้ำลัง
เพื่อมันสุดท้ายเนี่ยมันนี่นะ
หึมือสุดท้ายหยังเฮ้ย
สองมื้อบ่
สองเก้าเก้านะ
อ้าว
แสงเดือนแสงดาวน่ะ
อืม
อันนั้นให้พ่อเจ๊
มือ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 สุดท้ายนะหมายความว่าหยัง
สามหมื่นสามคืน
เขาสลองเขาสลองแบบครบรอบที่เขาเปิดร้าน
เออปีหนึ่งนะ
แม่น
อ่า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 
อยากไปสลองนำเด้เนาะ
แนวกินเฮาก็มีหลายอย่างพันแนวพี่น้องเอ้ย ปิ้งหมูแล้วก็ข้าวปุ้น
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
อืมแต่น่าแซ่บๆโอ้
จนขายเบิร์ดหากะสิมาเอาสองมือ
อีเสี่ยวเลี้ยงดีขนาด
เอาหมากแหงสองหน่อยข้อดอก
นางไม่นี่สบายดีป่ะลุงแล้วลูก
ไปเห็นแนวบ่
อิ่มแห้ง
เออไปเห็นแนว
จากลูกผู้ใดพี่น้อง
ซื้อทั้งคู่นี้
อุ้ย
แดงมันโต
เด้เห็นตากล้องมา
บ่เถา อันสบายดีพี่น้องซองเงเงิงพี่น้อง
สาวสวี จะพูดอะไร
จะพูดว่าโอ้
อ่ะปิด
ปวดมันจะนั่งท้อง
ตกลงสิมาเป็นตากล้องหรือสิมานั่งกิน
สบายดีพี่น้องสิมานั่งกินโอ้ยเป็นตากล้องพี่น้อง ตกใจ
อ่ะ ของกินกับพี่น้องกันก่อนอื่นก็ขอบใจตากล้อง บอกขอโทษหมอกด้วยจ้ะเพราะว่ามันล่มฝุ่นขึ้นมาสาหัวมาสาอุ้ยมาแต่ว่าโฆษณาขี้เขียว แห้งเบิดพี่น้องว่าล่มขาด
ตอนนี้คนกำลังหลังมา แขกก็กำลังหลังมาพี่น้องเอ้ย
เจ๊ไปหาจอกเลยนะ จอกกูล่าลาย ดำแล้วน้อยเขียวนะ ยังเสียงามอะไร
งามเป็นพิเศษเลยได้มื้อนี้
มาหากุ้งลูกเจียว เอามาตำอยู่มือมันก็บ่งามมันบ่ได้ตำ
แม่นางเพ็ญ <laughs>
จะกินน้ำแก้เมื่อยก็จะกำลังหาจอกให้
เขานี่อยากน้ำดำๆนี่นะ
นี่
อืม
เดี๋ยวขอกิน
ของแสบเลยนะฮะ
นี่คือทอดพอบ่
อย่าลืมส่องสาวดาบนาเด้อพี่น้องเอ้ยกดเข้าไปติดตามเด้อพี่น้องพาเนื้อพาตัวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ตัวสิผักเนื้อพุติเฮ้ย ผักเนื้อผักตัวพุติเฮ้ยเดี๋ยวนี้
บ่อยากแหละ
โอ้
เอาเองไปเอาไปเอาเองไปเด็กเสือบ่เฮ้ย เดี๋ยวข้างเหลือ
เฮาก็ คนเริ่มมาเลยบัดนี้
ขอสวบ
ขึ้นกับปุ่นเนาะ
ใช่แล้วเก็บผักบุ้ง
อืมแล้วแล้ว แล้วแล้ว เสร็จแล้ว
กินแล้ว หากระลง
หานังจักหน่อยหานังหานัง
นั่งนั่งนั่งกันหน่อยตุ้ยปลา
นะ เขาเจ้าเขาเจ้าใส่แล้วได้บัดนี้ไม่เท่าเอ้ย ใครจะมาจับต่อแล้วทีนี้
คนอื่นเอามาให้
นางนางเอ้ยว่ามานั่งเพ่นางโต๊ะผมก็ได้ยาได้นะนะ นั่นนะ โต๊ะน่ะก็ได้นะนะ
พักหนึ่งยุบ
นางนั่นไม่สะท้อนนี่บ่
พี่น้องอีเจมันมีกระดาษเสร็จเลยมึงลวดนะ
มาเป็นอาจารย์นะ
เอามึงก็ไม่น่าพูดเลย เจ้า
ผู้สาวทั้งเบิด
มามีซอง
นั่งนั่ง
เอาจอกมึงนะ
นี่นะ ตาผสม เอามีซอง ตาผสม
ของงาน เสี่ยวก็เอิญมาว่าถ่ายรูปแค่ไปได้เลยวนๆแขกกำลังมาก
นางลง พี่ว่า
แม่สาวาป้าว่า
ป่าว่า
โอ้
เอาไปได้ผู้หญิงโพสต์ซีเหมือนกันเด้อ ลายแท้ป่ะ
เอาจะไว้ไปซอยเลี้ยงลูกค่ะว่ะ
เอาบุกมือมือบอกว่า
มือมือว่ามือ
มือบอกว่าทั้งสี่กับเขาก็คือสิเด็กเสือ
แซ่บนะใหญ่เอ้ย แซ่บ เฮ้ยกินแต่กระปุก
นางท้าจะหน่อย
เปล่า
ได้กับบริบายเนาะ
ของเราวัดสูตรด้วยซอยเลี้ยงลูก เขากับเขากับเกียวแหลกด้วย
ใจลายมาจะไป
เอาไปใส่กระตาชนี่บางปากก็ได้เลย เฮ้ยกินทอดกระปุก
เจ้าน่ะนางท้าห้าจังหน่อยจังหน่อยเฮายังอีกอีกช่องนาที เฮาสิไปย่อพวกเขามาให้ ท้าเฮาหน่อยหนึ่ง
จอย มึงกินเลยกูแหกกูข่าวเดียวยังยังเกมกูว่ากูอยู่
พี่น้องกินทอด
สบายดีพี่น้อง
มึงสั่งมีเสียงเนาะเฮ้ย
บ่ว่าบ่ว่านั่งดอกคนชูของนั่งเล็กๆน้อยๆไปหาผู้ชายสองสามมื้อ เอาละเมื่อยจะโทษจะมืองิกโทรหานาง
โอ้ยคือกันเฮาก็เมื่อแต่โกดอยู่ให้มาเรามาว้ายนอกจากสุภาพแล้วฟิตเนสใช่พ่ออีเน่า
ไปนอนกอดผู้ชายเชื่อยังนหน่อย
พี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดติดตามส่องยายเงิงเด้อพี่น้อง ฝากไว้เด้อพี่น้องเอ้ยเขากดติดตามให้เด้อเขาเบิ่งให้แน่
ป้าเขาเขาป้า หากับปีทองเดือนยังไม่ได้เป็นดอกภาษา หากับปีทอง ว้าวเอา
เขาเขาจะพาไปซ่องเก้าอยู่ได้
ไผ
มึงเรียกเกี่ยวเขา
ไผจะไป
ชวนร้านหน่อยเด้อ
ส่วนเฮาหน่อยเด้อ
ไปที่เขาคนโสดค่ะว่ะ
โอ้ยเฮาก็โสดคือกัน
พวกโรคจิตนะหาม
จะเอามาส่ง กินน้อย จะมาส่งเรื่องนี้
ผม เจ๊มึงแดกกับแก้มไปแล้วมันก็เลยนั่น แซ่บแซ่บกับเขา เอา
เจ้ สิบแล้วนะ
ไปบันปะโนด โอ้ยล้มพี่น้องล้มล้มล้ม ล้มอลีรอไปถึงถึงจนหมวกสิออกแต่หัว คลิปหน้าพอกันพี่น้องอยู่ที่แม่สุขุสุขนโอ้ฮะจะไปกินอีกอยู่ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้อง วันนี้มางานดองเดือนสิบสองพี่น้องเลย มื้อนี้จักค่ำก็ อืมสิบสองค่ำเดือนสิบสองบ่แม่ถามบ่ แม่นบ่แม่ถาม หันหลังใส่แล้วแล้ว
เจ้าบ่าวกินสิบสองเจ้าสาวกินสิบสาม
เออมาเอิญเออ ลาเด้อพี่น้องเด้อกินหน้าพอกันมาผู้สะจอยกันนะ กินแม่สุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เฮ้ยปากมึงคือบ่อยากแดงปานใดเฮ้ย เอ้ยมึงน่ะมาแต่เช้าๆบ่มึงน่ะ เพิ่น จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจสายแดกด้วยจ้ะเด้อ ถ้าผิดพลาดได้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดีสบายดี